ว่าที่อันดับหนึ่งของประเทศไทย ไม่สิอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia มาแล้วครับ น้องๆที่อยู่อันดับ 001 รอพี่ก่อนนะ พี่มาแล้วน้อง เริ่มจากเหมาทุกแพ็คว้าย ไม่เอาแล้วได้ไหม อันดับหนึ่งไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วดูแพ็คแพ็คบ้าอะไรเนี่ยแพ็ค 3,900 บาท เอาไงดีครับทุกคน ถอยตอนนี้ทันไหม แต่แอคไว้เยอะแล้วนะ และแพ็ค 3,900 ซื้อได้แพ็คละ 2 ครั้งด้วย แค่หน้านี้หน้าเดียว 20,000 กว่าบาทแล้วครับแต่ผมไม่สน ผมจะไปอยู่ในที่ของผม อันดับ 001 แพ็คได้ช่วยผู้เดินทางไกลและเงาอมตะซัด 3,900 บาท ได้ flashback 70 อันเป็นตั๋วกาชาสุ่มการ์ดกริ้งเลย ฮะ สะดวกเติมเสียด้วย สแกนจ่ายได้ รวดจัดแบบนี้เงินผมก็ออกง่ายเลย เรียบร้อยฮะ สแกนสด <laughs> เข้ายัง มาแล้ว ตีดิ้งเลยครับผม flashback 70 อัน สแกนไปยาวๆครับ จนหมดทุกแพ็ค เรียบร้อยหายไปแล้วนะครับแพ็คหนึ่ง ไปต่อ แพ็คนี้เป็นตั๋วกาชานะครับบอดแสเอ็กโคสแกนจ่ายแค่ 4 ครั้งเงินผมบินออกจากบัญชีไปแล้ว 15,000 บาทนะครับคุณผู้ชม very good ทุกแพ็คเป็นตั๋วกาชาหมดเลย แล้วกายหงิดจะพลาดได้อย่างไร เกมที่ผมกำลังเติมอย่างบ้าคลั่งอยู่นี้ก็คือเกม Ash Echo นะครับทุกคนซึ่งสายฟรีเล่นได้ชิวๆนะครับ และผมทำอะไรอยู่นะหรือทำสิ่งที่อันดับหนึ่งต้องทำครับ เรียบร้อยครับ เหมาทั้งหน้า โอ้โห หน้าใหม่เด้งมาเลย สวย อันนี้เขาว่าคุ้มค่า 1,210% ป้ายเซลล์ลดราคาสินค้าในห้างใช้ไม่ได้กับผม แต่ป้ายเซลล์ในเกมกูแตกฮะ <laughs> ดีจริงๆ จบกันไปแล้วครับอีกหน้าหนึ่ง ต่อไปเป็นหน้าโปรโมชั่น ว้าว ข้อตกลงพิเศษของผองเพื่อน ตั๋วแอคโคแมนเซอร์ 6 ดาว 1 คนทุกคนโคตรดี ใช้ 150 คิตัน อ๋อ แล้วมันมีกล่องคิตันสุดคุ้มที่คุ้มค่า 221% มา combo กันในราคา 390 บาท กูซัด แต่จริงๆกูก็ซัดทุกแพ็คอยู่แล้ว นี่ ได้มา 150 คริสตัล X แล้วมันก็เอามา combo ซื้อตัวแอคโคแมนเซอร์ 6 ดาวต่อ โคตรคุ้ม และแพ็ค 1,170 บาท แพ็คนี้คุ้มสำหรับสายเติม เป็นตั๋วกาชาสุ่มตัวละครแบบ 10 roll 10 ครั้ง 3 ใบก็เท่ากับ30 roll โอ้โห แบบนี้ผมมีตัวละคร 6 ดาว 4 ตัวทั้งทีม ชิลๆ ก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของในประเทศอย่างเดียวแล้วอะครับ มันเป็นเรื่องของ Southeast Asia ด้วย มีแพ็ค 1,170 บาทมาเพิ่มอีกแพ็ค โอ้โห เหมือนการเหมาแพ็คครั้งนี้ไม่จบง่ายๆ แพ็คเยอะเกิน หน้าสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ก่อนเลยใช้คิตตันซื้อเรามีคิตตันแล้วจากการเหมาแพ็ค อันนี้ฟรีก็กดไปซาส่วนนี้ 1,170 บาท ตั๋วสุ่มตึงๆ ปั้นตัว 6 ดาวสุด และขึ้นไปอันดับ 1 Southeast Asia เหมือนจะหมดแต่แพ็คใหม่มันเด้งมาแทน นี่ผมอยู่ใน loop สินะ loop สแกนไม่รู้จบ ช่วยด้วยผมโดนอิซานามิ ฮะ
このループから逃れることはできない。これがイザナミだ。
ผมติดอยู่ใน loop จริง <laughs> โอ้โห ผมติดอยู่ใน loop ครับ ฮะ ไอแพ็ครายเดือนมึงนี่มีกี่แพ็คนี่กูกดจนเป็นรายปีแล้วโอเคหมดแล้วครับสแกนกันจนหน้าโยกเลยทีเดียวเชียวแล้วเดี๋ยวเราไปซัดพาสกันต่อเรียบร้อยครับส่วนแพ็คเพชรหรือว่าแพ็คคริสตัลเนี่ยยังก่อนเท่านี้เหลือๆแล้วแค่เหมาทุกแพ็คผมว่าก็ขึ้นไปอันดับ1 Southeast Asia ได้แล้วครับ
お 疲れのようです。
ไหนดูซิมีตั๋วกาชากี่ใบ269 ใบ บวกกับตั๋วแดงที่สุ่มได้10 ครั้งอีก7 ใบและไม่ใช่เพียงเท่านี้ตู้สุ่มการ์ดเราก็มีตั๋วอีก218 ใบใบแดงอีก1 ใบ ส่วนนี้ทีเด็ดที่เราเติมไป390 บาทตั๋วสุ่มแมคโครแมเซอร์6 ดาวการันตีเลยเราซันเลยครับตัวไหนปรับความลึกของสปิริตได้ว้าว ตัวไรตัวไร มาแล้วสีรุ้งที่กายหงิดชอบอาจารย์อ้าวลอเรลลอเรลทำตามสัญญาฉันจะอยู่ที่นี่สักพักหากต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อฉันได้ทันทีและมีเสียงภาคญี่ปุ่นทำให้เราอินกับเกมไปได้อีกนะครับ
行くな。助けが必要なら私に連絡するといい。君が望むなら一緒に行こう。
ในเมื่อเธอเลือกฉัน ฉันก็จะเลือกเธอผมจะปั้นลอเรลสุดผมศึกษามาแล้วลอเรล meta ครับและที่เหลือก็แถมเกลือให้ผมอีก9กองน้องมีตู้ rate ลอเรลเป็นตัว6ดาวเรามาดู rate การออกของน้องกันว้าวโอกาสออกตัว6ดาวคือ 1.2% และน้องลอเรลมีโอกาสออกมากสุดซึ่งถ้าตัว6ดาวออกมามีโอกาสออกลอเรล 50% หรือคือครึ่งหนึ่งนั่นเองมีโอกาส rate ครึ่งหนึ่งผมซัดเจอกันลอเรลพี่มาแล้วน้อง skip เลยทองครับผมทองคือเกลือได้แค่5ดาวเราเน้นตัว6ดาวครับคุณผู้ชม skip รัวครับไอ้กายมันข้างแล้วมูคิวเพชรดีจัดเล่นไฟแช็กด้วยสุ่มรัวครับ แย่แล้วทุกคนมันทองอย่างเดียวเลยนี่สีรุ้งที่ผมชอบมาหน่อยจะมาแต่การันตีเดียวไม่ได้นะครับพี่น้องแต่ มาแล้ว
こんにちは、ディレクター。
ไม่ใช่คาโรลีน5 ดาวเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
僕がキャロリン。
มาแล้วตัวที่2ทุกคน และการันตีคือ300โลครับคุณผู้ชมรั่วการันตีไกลมากแต่ผมไม่ย่อท้อไปครับ ไอ้กายมันข้างไม่มีใครหยุดผมอยู่ อันดับ1เซิร์ฟรอผมอยู่เฮ้ยตัวนี้ดีมากนะทุกคนเป็นตัวทองที่ติด meta เพราะน้องเป็น healer supporter เฟด้าทุกคนเอ้ยเอ้ยพอ skip แล้วใจไม่ดีเลยว่ะมันเกลือมันเกลือแต่ว่าเอฟเฟกต์แอนิเมชันมาได้ RK 5ดาวแล้วลูกตัวนี้เป็นรอเร็วโอ้เร่ครับคุณผู้ชมได้ใครมานี่สองพี่น้องอาบน้ำในคลองรำ50 roll ถึงการันตีแล้วเฮ้ยมารัวว้าวโอ้ยสวยรอเร็วเรา3ตัวแล้วนะครับรอเร็วพี่สุดไม่ต้องห่วงสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ตัวกาชาที่มีทั้งหมดพี่ให้น้องเพียงคนเดียวรู้ไหมมาสิจ๊ะมาฮ่าโอ้โหไม่มาเฮ้ยไปได้มาบ่อยดีผมก็อยากปั้นเธอสุดเหมือนกัน โอ้และการันตีเรามาแล้วครับทุกคน300 roll ถ้าครั้งแรกคือ30 roll นะครับอันนี้ผมผ่านครั้งแรกมาแล้วเลยกลายเป็นการันตี300 roll การันตีจะเลือกตัว6ดาวตัวไหนก็ได้10ตัวนี้รอเร็วเนี่ยมันมีตู้ rate ทุกคนยังไงผมก็สุ่มเธอเพื่อทำสุดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมต้องมาหาลูคครับเป็นตัวที่ผมคอสเพย์ที่ถ่ายโฆษณาให้กับเกม Ash Echoes นะครับ เกือบขิดไปแล้วครับน้องๆ ผมเลือกลูกพี่มาละน้อง นี่เราได้ ultimate call มาอัพลูกนะครับทุกคนเฮ้ยการันตีหายฮะเกม คือการันตีมีแค่ตอน30 roll 300 roll แล้วจบแล้วเหรอ What ต่อจากนี้จะไม่มีการันตีแล้วทุกคนดวงกูล้วนๆไป
私が
เฮ้ยทง6 ดาวแตกรุนเรศครับผม
君のことは虚関言から課題はデスクに置いておく。
และเสียงเขายังหล่อเท่เลยครับและเราจะถึงการันตีแล้วใน10 roll นี้การันตีมาแล้วครับ สำลักเป็นเกลือเลยดูดิทุกคนมันไม่มีการันตีอยู่บนหน้าจอเลยอ่ะเป็นการสุ่มที่ใจไม่ดีเลยครับแต่ผมไม่สนผมซัดต่อ มาแล้วว้าว รอเร็วเยลใส่ถุงผมขอลองไปอัพดาวก่อนนะครับเผื่อรอเร็วผมสุดแล้วคือผมยังไม่รู้นะว่าการอัพสุดเนี่ยมันต้องใช้กี่ตัวขอดูเพื่อความชัวร์ก่อนถ้าเกิดดูจากดาวที่มันมี6ดาวแล้วต้องใช้6ตัวแต่อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้มาดูกันครับซึ่งการอัพดาวเนี่ยมันโกงเหรอทุกคนดูครับมันปลดล็อก skill แบบทำให้เถื่อนขึ้นเยอะมากผมมีอยู่3ตัวที่ซ้ำก็กดไปก่อนเลย2ดาว เฮ้ยปลดล็อก status พิเศษด้วยนะไม่ใช่แค่ skill ใช่ต้องสุ่มได้6ตัวถึงจะปั้นสุดได้ทุกคนปลดล็อกขั้น2เลยเมื่อกี้ขั้น1รอเร็วผมเถื่อนจัด อันดับหนึ่งของ Southeast Asia อยู่ข้างหน้าครับขั้น4ครับคุณผู้ชมเหลืออีก2ขั้นผมต้องหารอเร็วอีก2ตัวทุกคนตั๋วกาชาเราเหลือ49ใบเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าหมดเราก็แค่เติมเพิ่ม แพ็คเพชรรอผมอยู่อย่าหลุดเดทน้องใจไม่ดีมาแล้ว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 รอเร็วกาคุ
シードの
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรียบร้อยตั๋วหมดครับคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องห่วงเรามีตั๋วแดงที่จะสุ่มได้70 roll ผมขออีก2ตัวใน70 roll นี้ได้ไหมเกม ไป ชิบหายเลี้ยวการสุ่มกาชาไม่มีการันตีมันน่ากลัวขนาดนี้สินะโอ้ริเดียทุกคน
はじめまして、リディア。
มาแล้วมาแล้ว อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเรื่องเงียบตัวเดียวคือเงียบเลยอ่ะจูๆเลย อะไรทันจิโร่เมื่อกี้แย่เลี้ยว10 roll สุดท้าย ขาดอันเดียวผมไม่ยอมอยู่แล้วทุกคนนี่ผมซื้อเลยแล้วผมสุ่มสดป้าบไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเรามีไอ้แท่งนี้มาแลกตั๋วได้อีก20 roll นี่ครับ ออินเพื่อสุ่ม20 roll สุดท้ายแล้วมาแล้วอย่าหลุดเลยอย่าหลุด โอ้โหไอ้งอกขยันมาเหลือเกินหลุดไม่หลุดเป็นรู้วะ อย่าห้ามผมอย่าห้ามผมครับกดไลค์คลิปนี้เพื่อไม่ห้ามผมพี่มาละน้องสุดท้ายกายก็ซัดแพ็คเพชรเติมเพิ่มมา จบใน10 roll นี้ได้ไหม ชิบหายแล้วทุกคนอันนี้ชิบหายของแท้เลยอย่าเพิ่งใจเสียทุกปัญหามีทางออกร้าน gift card เหรอเฮ้ยอ๋อผมมีตั๋ว gift card ที่ได้จากการสุ่มเกลือมาแลกได้แลกได้แต่มันซื้อได้5ชิ้น โอเคอัดเพชรแล้วเข้าไปอีก เป็นกำลังใจผมด้วยครับ อ๋อ แย่แล้วทุกคน มันจะมาไหมเนี่ย รอเร็วผมจะมาไหมเนี่ยทุกคนเพชรผมจะหมดแล้ว กายกินกลัวกลัวแล้วรอเร็วอย่าลงทันผมชี้หายเลี้ยว โอ้โหทุกครั้งที่คลิกคือเพชรผมไหลเป็นน้ำไม่ต้องเอาเพชรไปอัพตัวแล้ว หมดกับตู้กาชาเราเร็วหมดแล้วชี้หายเลี้ยวทุกคนช่วยผมด้วยแชทโหอันนี้คือทรงไม่ดีเลยนะ ทรงแบบแย่รอเร็วขอร้องอย่ารุนแรง มาจบรอเร็วตันโอ้โหเพิ่งมาเด้งตอนนี้นั่นแหละฮะถึงรอเร็วจะตันแล้วผมก็ซื้ออยู่ดี <laughs> จะสุดแค่ตัวเดียวได้ไงอะกายหงิดอะใช่ไหมครับแชท <laughs> สวยสวยสวยมารอเร็วพี่มาแล้วน้อง ว้าว ปลดล็อกขั้น5และขั้นสุดท้ายโกงขนาดไหนขออ่านสักนิดป่ะโอ้โห ultimate skill สร้าง damage พิษจากค่าชำนาญ 3,000% ทุกคนถ้าขั้นศูนย์คือ 1,800% เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวแล้วก็เพิ่มอย่างอื่นด้วยรอเร็วปันสุด6ดาว น้องลูกเสริมบารมีให้หน่อย ขั้น1ไปเฟด้า อุ้ยเฟด้าผมขั้น6พอดีเลยสวยจัดโคตรดีครับโอ้โหแบบนี้ใครเอาผมอยู่อ่ะที่ผมอันตรายเกินไปแล้วโอ้โหเฟด้าขั้น6จาก heal 40% กลายเป็น 60% นะครับแล้วจากเพิ่ม stamina 66% กลายเป็นเพิ่มทีเดียวเต็มเลย ทีผมก็รำยับดิรั่วฮะ ยังจะได้อีกเหรอหมดแล้วนะ หมดแล้วในเมื่อเราขายตั๋วรถแบบนี้เราแวะมาหาตู้เซนหญิงกันหน่อยดีกว่าครับผม20ใบขอพี่สักตัวป่ะน้องโอเคครับขอบคุณสำหรับทอง3 very good ไม่เป็นไรเราซัดต่ออีก10ใบเรียบร้อยครับตั๋วกาชาผมที่สแกนจ่ายหมดเกลี้ยงครับผมแต่เพชรเรายังเหลือผมขอกดต่อจนจะได้เซนหญิงสักตัวอีโก้มันค้ำคอถ้าไม่ได้ผมไม่ยอมยินดีรับเซนหญิงเข้าสู่ทีมของพี่
どうもディレクター。
ฮาเซล
最後、もう俺の悪名は聞いていると。
โอ้ หนุ่มจีนหน้าหล่อมาอีกแล้ว
こんにちは。
มาเด้สองตัวใน10
新栄と申します。
roll เว้ย
博物学館の考古調査隊のメンバーです。
ผมชอบมากความรู้สึกแบบนี้สวัสดีฉันชื่อเซนหญิงเป็นสมาชิกของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ได้
シードはX エネルギーと威嚇の研究で面白いことをしていると聞きました。
โอ้โหและเสียงน้องน่ารักมากครับทุกคนเดี๋ยวพี่ให้น้องเข้าทีมเลยนี่ครับ2รุ้งใน10 roll มันยังไม่จบเท่านี้ผมขอแวะไปที่ตู้การ์ดต่อครับสุ่มได้200กว่า roll ลุยครับคุณผู้ชมมันมีการันตีให้ผมอยู่ เฮ้ยแอนิเมชันการสุ่มการ์ดอ๋อเป็นภาพถ่ายสวยว่ะ สวยจัดเลยเฟียวเฟียวเฟียวทองครับทุกคนว้าวเดาไม่เก่งนะครับภาพนี้ แอนิเมชันแตกต่างกันสวยจัดครับ มีการันตีให้ผมนะจะได้ NR อีก30 roll เกลือครับไม่เป็นไรครับ ถึงการันตีแล้วทุกคน ใครเฮ้ย summon สุดแกร่งนี่ผมจะเล่นสาย summon พอดีงานกราฟิกงานภาพสวยมากทุกคนอ๋อมีการันตีให้เราอันเดียวมันเลือกที่เราอยากได้ได้นี่ผมก็เลือกการ์ด summoner สุดแกร่งเพราะถ้าผมเล่นลูกเป็นหลักเนี่ยลูกมันจะอัญเชิญกล่องหุ่นกระป๋องมาช่วยเราตีผมเลยคิดว่า work แต่รอเร็วเรา6ดาวผมไปที่การ์ดป้องกันดีกว่าแต่ผมไม่อยากถาม GM มา GM บอกว่า การ์ดพลังชีวิตหรือป้องกันอะไรก็ได้แต่ผมไปศึกษา meta เซิร์ฟนอกมาเขาให้ผมสุ่มบุปผาแดนนรกกับการ์ด Nightmare เอาล่ะผมต้องเชื่อใครดีโอเคผมไม่เชื่อ GM <laughs> <laughs> สุ่ม Nightmare แล้วครับคุณผู้ชมซัด เอาเว้ย เฮ้ย ว้าวเอราสองนั้นดึงดูดมาครับทุกคนว้าวยูริตึงๆทุกคน เป็นเฟด้ากระโดดเกาะใครไม่รู้นะครับและนี่ก็นั่งดูแมวอยู่นะฮะใช่แมวปะวะไม่น่าใช่แมวเพียงพอนะไม่ใช่พังพรนะเพียงพรตัดต่อตรงไหนเจอใบที่เราต้องการโอ้โหเล่นเปียโนเท่ๆมาเลยอ่ะโอ้โหนี่อะไรอ่ะชิบูย่าหรือเปล่าไม่น่าใช่ครับผมไฟนับหมื่นดวง เฮ้ยมาแล้วมาเลี้ยวมาเลี้ยว Nightmare เกมนี้ใส่การ์ดได้5ใบครับซึ่งก่อนจะอัพดาวผมคิดว่าผมควรมีการ์ดดีๆสัก5ใบก่อนและแน่นอนก็ต้องเป็นการ์ด SSR ทั้งหมดต่อไปเจอกันบุปผาแดนนรกพี่มาแล้วมาหาพี่หน่อยบุปผาแดนนรกคนเกลียดพี่ยังต้องลงนรกอีกเหรอวะ เฮ้ย Memory Star ตอนนี้ไม่อยากได้ความทรงจำครับผมอยากลงนรกเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว บุปผาแดนนรกหลุด rate ฮะ อ๋อเกลือรัวๆไม่ดีแล้วบุปผาแดนนรกผมต้องลงไปหานรกปะครับเนี่ย ไม่ต้องลงนรกก็มาแล้วครับผมบุปผาแดนนรกได้มาแล้วใบต่อไป เชื่อเจียมสักใบก็ได้เมื่อกี้มีนรกแล้วผมเอาสวรรค์ล่มด้วย สุ่มเลยเกลือครับวู้เกลือหมดเลยไม่ดีเลยอะไรอะลับๆล่อๆ แต่ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นหนึ่งในการ์ดสายพลังชีวิตเหมือนกันลองการ์ดโจมตีบ้างสิบทเพลงอำลาสนธยาเกลือผมสุ่มหมดนะไม่มีกั๊กเฮ้ยอะไรเนี่ยฝึกสร้างกล้ามเนื้อ เฮ้ย สนธยาผมหาบทเพลงอำลาสนธยาผมได้สนธยา what หัวหมดแล้วอะตอนนี้สุ่มสดนะเนี่ย ผมอยากได้ใบหนึ่งอะผมไม่สน กดต่อมาดิ มาเด มาแล้วครับผม ไร้ความหมายนะฮะหาอีกใบได้อีกใบขอหน้าเรียงการ์ด SSR อย่างเดียวนะครับอัพบุปผานรกก่อนเลยเสริมพลังการ์ดพี่มาละน้องเวล30 Nightmare ตามไปน้อง20ครับ อีกใบเรียบร้อยไร้ความหมายใส่การ์ดโจมตีซะหน่อยเอาไว้เวล30เหมือนกัน30ตามเพื่อนไป ลับๆล่อๆ2แรงดึงดูดว้าว เฟด้าใครเนี่ยทุกคน โอเค นี่เราจะใส่การ์ดได้ทั้งหมด5ใบก็เลือกการ์ดที่เราอัพมาให้หมดเลยครับ Nightmare ไร้ความหมายใบโยกคือการ์ดของเพื่อนนะครับเฮ้ยคนนี้การ์ดได้นะอ่ะยืมลงวงกตและเริ่มเดินทางสู่อันดับหนึ่งกันครับคุณผู้ชมเย้ มา ลงมาอย่างลึก ถึงบอสสักทีตัวที่ผมใช้จะเป็นคอมนี้เลยครับผมรอเร็วลูกเซนยิงและเฟด้าครับเป็นตัว6ดาว3ตัวอีกตัวหนึ่งเราไม่ใช้6ดาวเราใช้เฟด้าอย่างที่บอกเธอเป็น healer ที่โหดมากๆและเราอัพขั้นเธอจนสุดแล้ว heal ทีเกือบเต็ม stamina เต็มหลอดพวก supporter เราเอากิกี้มาแต่ทีมไม่จำเป็นต้องจัดตามผมก็ได้นะมันจัดได้หลากหลายแนวสร้าง meta ด้วยตัวเองยังได้เลยครับและระบบเกมรองรับภาษาไทย 100% นะครับคุณผู้ชมและได้ทั้งบนมือถือและ PC มือถือรุ่นทั่วไปก็สนุกได้เพราะเกมไม่ได้กินสเปคครับและไฮไลท์ของเกมนี้ที่ผมมองว่าน่าสนใจเลยนะครับระบบคลาสมีถึง7อาชีพทุกคนระบบธาตุ combo ธาตุอุปกรณ์ในด่านสามารถทำ combo ธาตุและระบบความทรงจำที่เรากำลังจะไปลงกันเพื่อขึ้นไปอันดับ1 Southeast Asia ลุยกันเลยครับ ว้าวด่านพิษเหรอวะเนี่ยเอาเฟด้าลงสนามรบเลยนี่เขามาพร้อมกับเสียงเพลงครับผมส่วนเราที่เธอเป็นไอดอล
ここをもっと盛り上げましょう。
ยิงไกลก็อยู่หลังไปส่วนรอเดี๋ยวเราเป็นแทงนะผมเอาไว้หน้าละกันส่วนบักลูปขนส่งเดลิเวอรี่หลบหลังรอเร็วปะลุยเลยครับผม
何か用か。
装備の再確認をします。
บอกเลยว่าไหวชิวเราปั้นมาค่อนข้างโกครับและเฟด้ารำนะครับผมร้องเพลงคิวทีแบบเต็มข้อร้องเต็มแข้ง stamina เต็มหลอดเซนยิงสั่งยิงไปแล้วครับผมปิ้ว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 อุ้ยเฟด้าโคตรเด็ดครับผมและนี่มันครับผมเดลิเวอรี่ลูกไกลหงิดสั่งของด้วยส้นตีนนะผมส่งของด้วยส้นตีน
問題ありません。目標が指定場所に到着しました。我が身に光を残し、影をとどめ。
มารยาทมีไหมไอ้ลูกเอาลำรัวแล้วตอนนี้นางเอกของเรารอเร็วโชว์ผลงานหน่อยรอเร็วรอเร็วรำโกโก้ครับผมเฟด้ากูรำไม่หยุดเลย
あっちれらん。大
戦いを前にひるむわけにはいかない。
ยืนร้องเพลงอยู่แถวหลังและ stamina ที่ผมเต็มรัวๆอย่างนี้ก็รำยับๆอีกครับทั้งปาร์ตี้รอเร็วเล่นดนตรีชิวๆมันง่ายไปหรือ
我が身に光を残し、影を。
配達完了。
เปล่าอ่ะ คือมันไม่ท้าทายเลยคือผมสุ่มเยอะไปใช่ไหมเลยเฮ้ยแอนิเมชันลุก มัน
ลุกหาจังหวะเปิด ulti ทำลายวงกว้าง
พี่มาแล้วน้องว้าว ก่อนจะเป็นไรเดอร์พี่เป็นเด็กแว้นมาก่อนนี่ล่ะส่งของด้วยส้นตีนไม่รู้ค่ายไหนสอนมาอัญเชิญ summoner ที่ผมบอกไว้ครับของลุกนี่แล้วก็จดครับผมออเดอร์สำเร็จแต่โดนลูกค้า complain มาเต็ม น่าจะได้รีวิว1ดาวครับ อุ้ย damage หมู่ผมแรงมากทุกคนทีเดียวมอนหมดตี้เลย victory จบแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้ลำเลยน้องสู้อีกแล้วเหรอมาดิหน้าด่านสุดท้ายแล้วครับแล้วเดี๋ยวจบตอนนี้เราไปดู rank กันว่าการหยิบเป็นอันดับหนึ่งของ Southeast Asia แล้วหรือยังเราเจอเพชรฆาตครับผมมึงก็เต็มตัวกูฆาตกรรมได้เลยไม่สนครับผมยืนให้มันฟาดหน้ารอเร็วผมเลย
君は。
มา
いつで。
อันนี้เรียกว่าการจัดแบบต่อแถวที่เราต้องป้องกันฐานกลมๆนะครับแต่ผ่านพวกพี่ไปให้ได้ละกันไอ้หนูซัดเลย
わかりました。
伝票番号。
มาดิโอ้โหมันฟาดหน้าใส่รอได้ผมก่อนเลยครับผมแล้วรอได้ผมดันยับงานแล้วมาแล้วเซนยิงที่เราเพิ่งสุ่มมายิง
目標が指定場所に到着しました。
missile ไปครับผม
端末が攻撃されています。
รำรัวๆครับรัวๆบอกครับไหลเป็นน้ำครับผมโอ้โห
我が身に光を残し、
ซิงกับซองซองกับซิงไปหน่อยเฟด้าบอลเลยเพียงแค่60%เท่านั้นแล้วฐานข้างหลังผมคงไม่ต้องป้องกันแล้วแหละเพราะว่าบอลน่าจะไปตายก่อนครับผมลาก่อนครับบอสเอ้ยเพชรฆาตกี่โมงอะครับน้องเรียบร้อยฮะรอเร็วยังไม่ทันได้
影をとどめ。あっちれランド。
ulti อีกแล้ว
形をとどめ。
GG น้อง อ๋อมี phase 2อุ้ยกระโดดไปว่ะเฮ้ย ultimate skill ของเซนยิงมา วู้ เธอเป็นช่างภาพนี่เองทุกคน อะไรอะคือถ่ายรูปศัตรูเหรอแล้วไงต่อ โคตรสวยทุกคนดูดิเอฟเฟกต์ ultimate skill ปิ้วอ๋อถ่ายภาพแล้วก็มาแล้วครับผมศูนย์เครื่องบินรบของเขาลำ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 
行け、風の行く方へ。クレッシェン
มาแล้วส่งของมรณะด้วยส่งติงชิวๆฮะชิวๆฮะถึงเวลาแล้วทุกคนที่ผมจะต้องโชว์โอ้โหรอเลยรอลำแล้ว
ド。とどめ、像と化す。光を残し、
ว้าว
影をとどめよ。
มอนหมดตี้เลย เดินมาอย่างสวยๆ
音楽は見えずともそこにある。
น้องมาแล้วพี่เล่นคีย์บอร์ดเปียโนรำรำรำนิ้ว เอาไปสร้างบทเพลงมรณะแล้วพี่อัพสุด1,600เรียบร้อยหมดตีเลยเป็น damage AOE แล้วต่อด้วย
アンコール
buff ของเฟด้า
リズムを変えれば
โคตรเวอร์กองจัด
像と化す。
สมมาที่ปั้นมาสุด
元は真っ当だったんだ。
โอ้ยดูดิทุกคนโกงไป
どうしてこうなっ
ทีมผมโกงไป โอ้ยมาแล้วบอสมาแล้วที่ไปหลบหลังมอนมานานงั้นก็เตรียมตัวพี่รำได้เลยน้อง
配達完了。
เรียบร้อยฮะบอสเลือดไหลเป็นน้ำส่งของมรณะซัดมันทุกคนปิดจ็อบ GG บอล
目標が指定場所に到着しました。
แตกด้วย ขีปนาวุธของเซนยิง
元はまっとうだったんだろ
ชิวๆมากครับ
う。どうしてこ。
ไหนดูซิกายหงิดอันดับหนึ่งของ Southeast Asia แล้วหรือยังจบแล้วครับ เขาวงกตของเรา เดี๋ยวเราไปดูอันดับกัน 4,273 เพื่อนๆว่าขึ้นยังครับ อ้าวผมกลับมาในที่ที่ผมควรจะอยู่แล้วครับกายหงิดอันดับหนึ่งของประเทศไทยทางเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia หรือเปล่า อุ๊ย ผมไม่ใช่โนหนึ่งประเทศไทยแต่เป็น โนหนึ่ง Southeast Asia กอดอกแอด ก็ไม่แปลกครับมันคือที่ของผมก็ขอโทษด้วยนะครับครับเราก็ทำได้ตามเป้าที่เราต้องการอันดับหนึ่งของ Southeast Asia คะแนน 4,273 ผมก็จัดให้ฝากกดไลค์ให้โนหนึ่ง Southeast Asia ด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคน <laughs> หมั่นไส้ว่ะ เจอครับผมครับ เกือบลืมเลยอย่างที่เห็นครับว่าเกมมันสุดขนาดไหนลิงก์ดาวน์โหลดเกมของ Ash Echo อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับทุกคนดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS และ Android App Store Google Play Store จิ้มเลยรวมถึงบน PC ก็เล่นได้ครับอันนี้ผมเล่นบน PC นะครับผมแล้วเจอกันครับบายครับทุกคนขอบคุณครับ
3 days later.
เป็นที่น่าเสียดายครับในระยะยาวผมมีแผนที่จะทำคอนเทนต์อันดับหนึ่งทุกตัวละครใน Ash Echo และตอนนี้ผมทำอันดับหนึ่งได้3ตัวผมก็ค้นพบว่าเราสามารถเลือกไต่แรงได้ไม่เกิน3ตัวครับทุกคนผมก็เลยซัด3ตัวหลักของทีมเราขึ้นอันดับหนึ่งเลยรู้ รอเร็วและเซนหญิงโนหนึ่งขอตัวลาไปก่อนครับข่าวดีของเรื่องนี้ก็คือผมก็จะประหยัดตังค์เติมเงินขึ้นเยอะครับเพราะถ้าเอาสุดทุกตัวเนี่ยโอ้แตกถือว่าเป็นข่าวดีขอบคุณครับเจอกันครับทุกคน